หลอกลวงแน่ๆ ถ้าคนติดต่อมาที่ช่องของเราเพื่อขอลงโฆษณาแล้วเขาทำแบบนี้ครับ 1. คือรูปโปรไฟล์นั่นเองครับ มิจฉาชีพส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอารูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปผู้หญิงสวยๆขาวๆนะเอามาไว้หลอกลวงผู้ชายหลายๆท่านที่อาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะครับ ต้องระวังดีๆนะครับ 2. ภาษาที่ใช้ครับจะเป็นภาษาเขียน โดยเฉพาะจะมีคำว่าฉันนั่นเอง เช่น ฉันหวังว่าคุณจะตอบรับกับฉัน ฉันยินดีอย่างยิ่งว่าจะได้ร่วมงานกับคุณ คนส่วนใหญ่ครับเขาจะไม่พิมพ์คำว่าฉันนะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจอคำว่าฉันทีไรเนี่ยรับรองว่ามีโอกาสเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเลยครับ มิจฉาชีพส่วนใหญ่ที่เข้ามาหลอกลวงนะครับ เขาจะให้เราทำการโปรโมทแอป หรือเว็บที่มันเกี่ยวข้องกับการพนันครับ ซึ่งถ้าท่านไหนทำไปนะครับ ผิดกฎชุมชนนะครับนะถึงแม้ว่าเราอาจจะได้เงินก็จริง แต่มีความเสี่ยงที่จะโดนปิดช่อง YouTube ซึ่งมันไม่คุ้มกันแน่นอนครับ อย่าทำเลยนะครับ